ทำอะไรกันนะ อ้าวนี่ตัวอะไรน้องคิน
ลอย
ฟรอยเหรอ
ลอย
รอย อ๋อ รอยเหรอ รอยเป็นนักดับเพลิงหรือเปล่า
ใช่
แล้วของเฮียคุณล่ะ เฮียคุณทำอะไรอ่ะ
เฮียคุณทำอันนี้ไง
นี่คือตัวอะไร
เฮ้ย ตัวอะไรอ่ะ
ตัวอะไรเนี่ย
เนี่ยอันเนี้ย
เดี๋ยวคินทำเอง
เฮียคุณวาดอะไรเนี่ย
เออ
เฮียคุณ
ตกมาให้แล้ว
เฮียคุณวาดอะไรอ่ะ
Cameraman
ฮะ
คาเมล่า
ฮะ
คาเมล่า
แปลว่า
แมน แมนนั่นแหละแมน
กล้องถ่ายรูปเหรอ
ไม่ใช่ Cameraman ยู
อ๋อ มนุษย์หัวกล้องก็ camera camera แปลว่ากล้อง
แม่ อันนี้คือ cameraman แม่
อ่ะ ระบายของตัวเองครับ รอยครับ
รอ อ รอ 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 รอย
รอ ลอย รอ ลา ลา ลอย
น้องอ้วนทำอะไรน้องอ้วน
น้องอ้วน เดี๋ยวถ้าแม่
ไหนดูซิ แคมรา
เดี๋ยวถ้าแม่อ้วนใส่เสื้อไม่ได้นะ เดี๋ยวถ้าแม่อ้วนใส่เสื้อไม่ได้นะ
แม่ไม่อ้วนหรอก แม่สวย
สวย แล้วใครอ้วน
อาป๊ามั้ง
แม่
อาป๊าหล่อแม่สวย
ป๊า
น้องคินน่ะ
ภาษาอังกฤษว่าอะไรอะ
คินหล่อไหม
หล่อ
ว่าอะไรมั่ง
ไหนดูซิหล่อทำยังไง
ไม่เอาค่ะป๊ามีคำว่าอะไร